ມັນຮ້ອນໄດ໋.
ກູບໍ່ໄຫວ. ສູຊິໃຫ້ແລ້ວກັບເພນ ວ່າເປັນຕາໜ່າຍ.
ສະບາຍດີ ສະບີດາຍ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມານາຄືເກົ່າ ແຕ່ປ່ຽນຈາກມານາໂຄກເປັນມານາແຄມຂອງ. ໂອ້ຍ ໂຄດຮ້ອນເລີຍມື້ນີ້ນະ. ຄິດວ່າມາທາງນາແຄມຂອງລະຊິເຢັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ເລີຍ ອາກາດຮ້ອນ ຮ້ອນຫຼາຍ. ມາກ່ຽວເຂົ້າຄືເກົ່າ ກ່ຽວໄດ້ໄປປະມານໄຮ່ໜຶ່ງນີ້ລະ. ອັນນີ້ກໍອີເບ້ ຍາຍສີ ກ່ຽວເຂົ້າ ເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າໄວໄດ໋ ເຫັນເພິ່ນເຖົ້າຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮັດວຽກບໍ່ເກັ່ງໆໜຶ່ງ. ອັນນັ້ນເອື້ອຍຄູນກັບເອື້ອຍເລ່.
ມັນຮ້ອນໄດ໋.
ກູບໍ່ໄຫວ. ສູຊິໃຫ້ແລ້ວກັບເພນ ວ່າເປັນຕາໜ່າຍ.
ໄປນຳໄປ.
ເອັນດູນາງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນກະປູ ຫາກເຫັນກະປູເທື່ອທຳອິດ.
ໂອ້ ກໍໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ອີກະປູໄປແລ້ວ ຫັ້ນ.
ອີໂພະໄປກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ກ່ຽວເຂົ້າໄວເດີເຖົ້ານີ້ກະ.
ບໍ່ມີວຽກມີການມານັບເມັດເຂົ້າ.
22 24 25 ຈັກກາງແລ້ວນີ້
25 ພຸ້ນ ອີກະປຸກລຸກ
ມັນນອນຢູ່ນັ້ນນີ້
ນອນນັ້ນນີ້ເດ້
ເກືອກຂີ້ຕົມຢູ່ນັ້ນນີ້ເນາະ.
30
ເນາະ ມັນບໍ່ໄປ
35 38.
ມັນລຶ້ງເລີຍເນາະ ເອັດເນາະ.
ນີ້ຂຶ້ນມາແລ້ວມັນເຫັນຄົນ.
40 42 44.
ປຸກລຸກ ປຸກລຸກ ມັນຈະວ່າອີນາຍນີ້ເຮັດວິສັງສູ.
44.
ຮອດ 100 200.
ເມັດຮວງໜຶ່ງອະໄດ້ຮອດ 100.
56 58.
100 ປາຍ.
60 62 64 66.
ມາກ່ຽວຜູ້ດຽວມັນຊິແລ້ວ.
66.
ຫຼາຍເນາະ ຮວງດຽວໜຶ່ງກະ.
ຄະແນນດອກ
100 ປາຍ.
ຂະໜາດລາວ
68 70 72.
ເລື່ອງແດດລາວສູ້ໄດ້ຢູ່.
6.
ໄດ້ກໍກູສູ້ແດດບໍ່ໄດ້.
8
ດຽວນີ້ກູບໍ່ໄຫວ.
82 84 85 86 87 88 89 90 91.
ຮ້ອນບໍ່?
92 93 94 95 96 97 98.
ຄັບທອງ.
8.
9 100
นาอันนี้แหละนาจ้าง
3 4 5 6 7 8
เห็นบ่จ้างแล้วบ่แล้ว
9 10 11 12 13 14
สองมื้อแล้วยัง
สามมื้อพุ่นแล้วบ่สองมันนอนนะให้นาไว้เตี่ย
บ่สองมื้อแล้วอยู่เกี่ยว
15 16 17
ดำกันยังลังเกือบ
ขนาดไถก็ยังจ้างไถ
มือแล้ว เพื่อนมือครึ่ง
17 22
มือกับครึ่ง
24
อยู่ในภาคนี่พอสองพอสาม
26 27 28 29 30 31 32 33 34 25 26
ดำ ดำผู้เดียวฮะ
ได้จังหัวกันเลย
คนในเฮือนสองสามคนนะ
36 เดี๋ยวหาก็ได้ 136
ก็นั่นแหละดำแต่ดำ ดำแต่ไทยเฮือนเฮือน
หากูนำหัวใจแล้ว
ถ้าดำช้าแล้ว
136
บ่จะห่วงได้แล้ว
มือนึงกับเช้ามือ คันไว้ละมือเดียวค้ำ
37 38 39 40 41 42 43 44 45 6 7 48 49 50
เกี่ยวกับ กัน
ปาดแต่มันสิโอโยโยนะเฮ้ยเข้ากู
51 52 53 54 56 57
ปลา157
157
ห่วงหนึ่งเลย
ข้าวจ้าวในฮอดบ่50เมตร
ข้าวยายแห่งเต็กเขาเอานับค่ะ ได้หอ 200
200 ปลา
ข้าวละงาม
เฮ้ยอีปุกนี่
หน้าน้อยๆ
น้ำ
อีปุก
ก็ยังเฮ็ดทั้งสองโซ่พุ่นได้
อีปุก อีปุกอีปุกงูปุกงูปุกงู
หน้าระวังจักให้ เขาพายแล้วมึงเด้อแต่ว่าวังห้าให้แล้วก็หน้าดำก็วังห้า ห้าหกเจ็ดให้ ดำนาเขาอีนั่งดำบ่แล้วแล้วก็ บ่แม่นบ่แล้วสามให้ อีโซไปดำเขาดำห้างโพดแล้วว่าย่าย่าย่าสูจะเมื่อ สิดำเอาหรอมันห่าง พังอีแต่เว้า ห่างซ้ำอีแอกมันเว้าห่างกับโผมาดำ อันนั้นมันกว่าอีแต่ว่า
ก็เบิ่งเขาดำนาเขา
ขั้นแล้วอันอาแซมแล้วนี่สมมุติแถวนี่
ส่งแหงขาดแหงมากัดเนาะอ๋อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ
แถวนี่แล้วมาส่องใส่กันยังห่าง ฟังเขาว่า
อีกระปุก
โอ้ยห่างแล้วก็บ่ไหวแล้วเนาะ
อย่าบอก
หน้าก็บ่แม่นสิปานนาทาม
มีว่านาอุ้มนาทามสิประดำห่างเด้อ
แต่ว่าเขาเคยดำนั่นเอ้าเคยก็ไปรับจ้างหมู่หมู่มากบ่ได้ก็เฮ็ดให้หมู่เนาะ
อย่า
บางห่วง
เป็นนั่นยังมากัด
บางห่วงก็200ปลายพุ่นได้เอิ้นนี่ได้
เฮ้ย
อยู่ตัวนี้ได้นี่แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย
มันใหญ่เป็น
ได้แล้ว
เอาปากมัน
ตัวอย่างนี้
200
เอาปากมันบีบปากมันมันขี้ดื้อ
โอ้มันสิเกี่ยวเอาผู้เดียวแล้วเนาะนะ
แล้วเกี่ยวรถนะ เราทนได้อยู่ได้สันดาสันแล้วว่ามันแดดอ่อนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยว
มันคันแควบ่สุมันคันแควอีน้อยนี่
เอามาท่อนกระป๋องอ่ะนะฮะโอ้ย
เขาแหงยาก
กูละมึงกินแล้ว
จับมือมันจับมือมันจับมือมัน
มันคือว่ามาก่อนกูสันดอก
มาก่อนกระเซ้ามือ
มากูว่าแล้วกินแล้ว
เอ้ามันเช็ดอะไรเอ้า
มาคนไปแล้วกะฮ้องแล้ว คนมาอยู่นะ แล้วคนไปปะ
มันเตี้ยเลยแนวเบะบัดนี้ มันเตี้ยเลยแนวเบะมันไหนกระปุกลูก
จักสิหอมหรือบ่หอมเนาะ บ่ส่งสิหอม
กูจะสิทาดคอ ทาดคอกับกะสีกับไปหอม
โอ้ แล้วตำหู คะแนนคอขายแล้วบ่ได้
เอาข้าวจ้าวให้สองจอบ บอกเพื่อนเอาข้าวปลูกแม่ปั่นกินแน่เด้อ จักสอบ
บ่ได้ใส่ แต่เก่ากูใส่นะ ให้นี่สองไฮ่ ปีนี้กูเลยบ่
คันผ้าผลดีค่ะ กูอยากใส่ ยับไปอีกจักหน่อย
เช่นคือปีนี้แหละค่ะ คนก็ได้ข้าวนำผล
สำเร็จแล้ว นาท่งของ นาไฮ่เดียว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันแหน่เด้อ